วันนี้
ไหวไหม
พูดไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวฝากเฮียพูด
โอ้ พูดไม่ออกครับ
ใช่อัปเดตอาการหนูก็เมื่อวานยังเสียงแบบว่าเพิ่งเป็นตอนเย็นครับผม
ปกติอยู่เลย
ตอนเช้ายังทำงานปกติ
ตอนเย็น
แล้วก็นอนมาตื่นเช้ามาก็รู้สึกว่า เริ่มมีอาการแบบมากขึ้นแต่หนูก็บอกว่าไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าป่วยหรือว่าเจ็บขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนเส้นเสียงหายไปครับผมตอนนี้ก็กำลังรักษาตัว เดี๋ยวอาจจบนี่อาจจะพาหนูไปโรงพยาบาล
ใช่ครับอาจจะไปหาหมอ ยังเลยครับ
ยัง ไม่มีเวลาไป
ถ้ากังวลก็จะกังวลเรื่องคนทำงานได้ไม่เต็มที่
ถ้ากังวลก็จะกังวลเรื่องทำงานได้ไม่เต็มที่ครับผม
แต่ว่าเมื่อเช้าก็ เป็นที่ล้นเหมือนเดิม
แต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะก็ทำงานมาเหมือนกันครับผมแต่ก็ energy ยังล้นแล้วก็ happy เหมือนเดิมครับผมใช่
ยังมีความสุขดีเหมือนเดิมครับ
แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรเราป่วยเราจะรู้ตัวเองแล้วก็เราก็ต้องแบบว่าพยายามรักษาตัวให้ตัวเองหายไวที่สุดครับผม
เดี๋ยววันนี้ที่เป็นห่วงไหมอะคะ
เป็นห่วงครับเป็นห่วง
แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับหนูยังแข็งแรงอยู่
หนูอยากพูดอะไรกับซิเพีย
หนูแค่
หนูบอกว่าหนูยังแข็งแรงอยู่แต่แค่เสียงหนูอ่ะไม่มี ใช่
งั้นวันนี้เฮียก็คือต้องมาเป็นเสียงให้หนูด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะหนูอยากพูดอะไรกระซิบหูมา ใช่ครับ
วันนี้
วันนี้
เป็นเสียงของเรา
ฝากเฮียให้เฮียเป็นเสียงของหนูเลย
แสดงว่าวันนี้ที่ออกไปเนี่ยคือจากการว่าพี่ซีจะเป็นล่าม แล้วก็ให้กับศิลปินท่านอื่นนะ
โอ้ยได้ยินดี ถ้าล่ามแล้วแปลเป็นไทยอะได้เลยครับผม แปลไทยไม่เอาจีนนะ
พี่ซีค่ะ
หนูหัวเราะเจ็บคอมากกว่าเดิม